ค่ะลูกค้า
ไม่เพราะดัชมิลกินอยู่แล้วด้วยจริงๆ
อืมปากหวานนะแกเนี่ยฉันแกปากหวานนะ
เพราะว่าเราขายของที่เราใช้ โอเคครับ เราขายของที่เรากินก็โอเค
ปากหวานนะแกเนี่ย จกประแจงเก่งนะแล้วไงต่อคะ
โอเคก็ โอเคแล้วเนาะวันนี้ว่าเดี๋ยวต้องกลับนะพรุ่งนี้
เอาให้อ่านอีกคอมเมนต์สองคอมเมนต์ดิคะ
ไปเกษมราชสุขาสามเจอพี่พีทไหม
กินเนี่ยกินรสไหนเนี่ยอ่านอันนี้สิแหม นี่
เจอเจอบุ๋มเพราะบุ๋มไปบ่อย
นี่อ่านอ่านคอมเมนต์นี้
เท่ากับอะไรเนี่ย
กินรสไหนถึงได้พี่พีทคะพี่พีทเท่ากับสามีแห่งชาตินะอ่านสิคะไมมิ้นมิวเนี่ย
เราต้องดูกินอันไหนคะ
ซึ่งกินทุกอย่างเธอก็ซื้อเลยทุกอย่าง
<laughs>
แล้วเธอก็ไปขอพรพระแม่บี
โอเค นี่
ใช่ตอนนี้
ดังเลย
พี่บี
ฮอตไหม
โอ้ยโอ้ย
พี่พีทอยากตาผมอ่ะ
โทษค่ะ บุ๋มเอาขามา
ลุงคะโทรหาพี่บีไปสัมภาษณ์พี่บีเต็มเลยอะ
ใช่ใช่เรามาเจอกันครั้งหน้านะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไลฟ์อีกอยู่วันพรุ่งนี้ทำงานครับ
บอกว่าจ้างค่ะ มีไหมคะ
ก็เลยว่าวันนี้ต้องเลิกเร็ว
มีจ้างไลฟ์ไหมคะบอกให้ผมพี่บีจ้างไลฟ์ค่ะ ไปกับหนูก็ได้ค่ะ
เห็นคนไปต่อคิวบีเยอะนะ <laughs> ตอนนี้ ถ้าจะปิดมือถือไปแล้ว
บอกว่าลูกค้าไปจ้างงานพี่บีบ้างนะคะ
แต่ อ่าใช่ใช่ใช่ไปจ้างงานบีได้นะครับ ไปไปแล้วนะครับไปแล้ว
พี่พีคู่พี่บีได้ไหม
เออ
ได้ดิทำไมอ่ะ
เออ
เออ
มีไหมบอกงี้สิ
อ่ะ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 
ให้
หนูไปไปก็ได้
ไอพี่เป็นพี่พีคู่พี่บีดีกว่า
ฮะ ไปหรือหรืออยากเห็นสามคนก็ได้นะครับ
พี่บี
ไอ
แพงเกินไงเขาไม่จ้างแล้วอันเนี้ย
<laughs> โอเค
เยอะเกิน
ไป ไปแล้วนะ
พี่พีขายของเก่งอยู
เก่งมาก
่
โมเดลเลิศ บ๊ายบา
โอ้ยโอ้ยโทษค่ะ
ย
บ๊ายบายครับ